กราบสวัสดีค่ะแม่แม่ค่ะ <laughs> โอ้ย โอ้ โอ้ วันนี้ร้อนแรงมากแม่เอ้ย ร้อนแรงสุดๆนะคะ ต้องบอกว่าวินาทีนี้นะคะ ทุกคนพุ่งเป้าไปที่สาวหมอลำ และผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ต้องบอกเลยว่า มหากาพย์ความหีเคียว ยังคงแบบ continue นะคะ แบบ never end ค่ะ ไม่ไม่มีที่สิ้นสุด นะคะ <laughs> จะบอกเลยว่า เอ่อ แบบ เฮ้ย มัน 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 มันแบบ ผู้ใหญ่บ้านออกมาฟาดหนักขนาดเนี้ย เป็นครั้งแรกในรอบหนึ่งปีนะคะ อีซอ ครั้งแรกในรอบหนึ่งปีค่ะ มึงจะเอาอะไรมาบอกว่าผู้ใหญ่บ้านไม่แมนคะ เออ กูถามก่อน เออ กูเห็นแล้วกูเคืองมาก บอกว่าผู้ใหญ่บ้านไม่แมน ไม่แมนตรงไหนหนู ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะ เขาจะเงียบ เขาเงียบมาเป็นปีเลยนะ ฉันบอกเลย เออ เงียบมาเป็นปี วันนี้เป็นวันแรก ที่ฟาดหนักขนาดนี้ฉันบอกเลย อืม เอาอะไรไม่แมน มา มาไม่แมนคะ ให้เมียเก่า ไปใช้พื้นที่ ยโส เป็นปี ไม่เก็บค่าเช่าสักบาท ไปไลฟ์สดกลุ่มปิดไปนอน เอาฮอดบักแมงดาไปนอนนำ เขาก็ยังบ่ว่า ไม่แมนตรงไหนคะ เออ ไปใช้ สถานที่เขา บ่คิดนำจักบาท บ่แมนหม้องใด โอ้ย อีช่อมึงกะ เนาะ เออ แต่ต้องบอกว่าแบบ ประทับใจเวอร์ชั่นนี้ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาก เพราะฉันรอเวอร์ชั่นนี้มานานแล้ว นานมาก เออ คือแบบ นาง แทบจะไม่เคยตอบโต้เลยภายในหนึ่งปีนี้ ผู้ใหญ่บ้านโดนอะไรบ้างในหนึ่งปีนี้ จะให้กูพูดไหม ภายในหนึ่งปีเนี้ย สิ่งที่ผู้ใหญ่บ้านเจอ กูแดกน้ำก่อน ภายในหนึ่งปีนี้ใช่ไหม ผู้ใหญ่บ้านเจออะไรมาบ้าง ตอนออกมาแรกๆ ตอนออกมาแรกๆ เจอยังวะติ เจอติ่งอีสาวหมอลำ ไปสร้างเฟซอวตาร มาด่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ โดยการสนับสนุนของอีสาวหมอลำ เพราะคนที่ทำเป็นแม่ฮักของอีสาวหมอลำหมด ทำไม ทำไมฉันถึงบอกว่าเป็นการสนับสนุนของอีสาวหมอลำ ก็เรื่องในศาล แต่เพจอวตารรู้ งั้นมันต้องมาจากใครคะ มาจากอัยการเหรอ ก็คงไม่ใช่ไหม เออ ไปศาลกันมีทนายสองฝ่าย ฝ่ายหญิงก็มีผู้หญิง มีป้า แล้วก็ทนาย ฝ่ายผู้ชายก็มีผู้ชายแล้วก็ทนาย อยู่ในศาล แต่อีเพจอวตารที่ชื่ออีอัญชัน มันสามารถรับรู้นะคะว่าสิ่งที่เขาคุยกันนะเขาคุยกันอะไรบ้าง เพจอีอัญชันเอาไปลง ว่า เขาคุยอิหยังกันแน่ เขาตกลงอิหยังกันแน่ เพจอีอัญชันฮู้ เพจอีอัญชันรู้ แล้วกูถามว่า ใครบอกคะ ใครบอกเรื่องในศาล กูถามก่อน กูยังบ่ฮู้อยู่ว่า สมัยตะกี้เนาะ กูยังบ่ฮู้อยู่ว่าลูกเขาให้เดือนเท่าใด บ่ฮู้ เขาพูดแค่ว่า เออ เขาจะจ่าย เอ่อ ค่าเลี้ยงดู แต่ฉันก็ไม่รู้ว่ามันกี่บาท แต่เพจอีอัญชันฮู้ ฮู้ว่าเขาจ่ายกันจักบาท แล้วมันต้องมาจากใครอะ ยามหน้าศาลเหรอ ก็ไม่ใช่ไหม ก็ อ่ะ เอาเป็นว่า คนมีสมองก็คิดกันเนาะ เออ แล้วอีอัญชันก็คือด่าสาดเสียเทเสียผู้ใหญ่บ้าน ด่าคักด่าแหน่เฮ็ดผู้ใหญ่บ้านคัก จนกูออกมาแหกมัน ว่ามันคืออีพัดโคราช เออ แล้วก็มีทีมแอดมินอีกหลายๆคน แต่กูไม่ลงรายละเอียด กูลงรายละเอียดแค่คนเดียว ก็คืออีพัดโคราช นะ เออ แล้วพอเพจอวตารเสร็จ ก็ เออ มันมีเพจอีเสือก มีเพจอี มันมีเพจอีเสือก เพจอีเซียม แล้วก็เพจอีอัญชัน สามเพจอวตาร ลุ่มผู้ใหญ่บ้านอยู่เป็นปี เออ เพจอีเสือกเพจอีเสียมเนี่ยเพิ่งเลิก เพราะว่าแดกเพชรดีกรี นะ แล้วก็ทำคอนเทนต์ด้อยค่าผัวเก่า ด้อยค่าอาชีพผู้ใหญ่บ้าน ก็จงใจด้อยค่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นแหละ คลิปก็ออกมาอยู่ กูก็ กูก็เฮ็ดคลิปให้พวกหมู่สูอยู่ กูก็เฮ็ดให้เบิ่งอยู่ พวกสูบ่มีตาเบิ่งติ นัดกันจนว่า เออ แล้วทีนี้ กูถามว่า ใครมันถูกกระทำกันแน่วะ เออ อีสาวหมอลำวงไห พิมพ์อยากได้แสง ว่า อันผู้ใหญ่บ้านนี่ประจานเมีย เกิดมาบ่เคยเห็น คือ แล้วที่เมียเก่ามันทำกับผู้ชายล่ะ ทำไมมึงไม่พูด เป็นหยังมึงคือบ่เว้ากูถามก่อน ทำไมพวกมึงเห็นแต่สิ่งที่คนอื่นทำแต่สิ่งที่อีสาวหมอลำทำนี่ไม่เห็นเหรอ พยายามที่จะจ้องทำลายเขาเป็นปี แต่ทำลายเขาไม่ได้ เพราะว่า เอฟ ซี เขาฮู้เขาเห็น เขาบ่ได้โง่ เขาบ่ได้แดกเพชรดีกรีคือซุมหมู่สู โอ้ย ตาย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  คือแบบ คือฉันงง ฉันงงแบบ อีคนที่ อี อีพวกคนที่มันมานั่งว่าแบบ มีแต่ผู้ชายแฉะผู้ เอ่อ แซะผู้หญิง มึงใช้สมองส่วนใดคิด มึงแดกเพชรดีกรีหลายบ่ มึงถึงไม่รู้ มึงถึงไม่เห็นอะไรเลย เออ ฉันว่าแล้วฉันสูน สูนแห้งตรงที่แบบ อ่า พอคนของตัวเองทำแล้วแบบไม่ได้รู้สึกว่ามันคือสิ่งผิด ไม่ได้รู้สึกว่า ไม่ได้รู้สึกว่ามันคือสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เออ ทั้งๆที่ก็ทำเขาแบบตลอด เรียกทัวร์ให้เขาตลอด แต่มาปั้นหน้าแบบ มาปั้นหน้า เป็นผู้ถูกกระทำ สาวแรง เออ แล้วพอเรียกรถทัวร์เอง พอรถทัวร์มา บ่กล้าขึ้นรถทัวร์ เออ แล้วมึงจะเรียกรถทัวร์ทำห่าอะไรคะ โอ้ ไร้สาระเด้อมึงนี่ เฮ็ดกลุ่มปิดก็บ่เคยฮอดหมื่นจักเที่ย ความสามารถมึงอยู่ไหนคะ ความสามารถร้อยล้านมึงอยู่ไหนคะ กูถามก่อน กูอยากเห็นค่ะ โชว์มาหน่อยค่ะ มูลมึงทั้งโคตรทั้งเงาขายได้ก็บ่หลายส่ำมูลผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ดอก กระจอก